สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่บูธเซ็นทรัลจันทบุรีนะคะ เรามาออกบูธตั้งแต่วันที่ 23 ถึงวันที่ 29 นะคะ วันนี้คุณอาร์ตซึ่งเป็นลูกค้าเก่าที่ออกรถอะไรไปคะ
เอาผ่าซื้อเอาผ่าไปครับ
แล้วก็วันนี้มาจองเป็นตัว S05 เห็นบอกว่าติดตามเพจคุณเอ๋อยู่ใช่ไหมคะทำไมถึงเลือกตัดสินใจมาจองรถเป็นคันที่
ใช่ใช่
2 กับ AEY คะ
ผมว่าเป็นศูนย์ที่ service ได้ค่อนข้างที่จะดีมากเลยครับเพราะว่าซื้อรถคุณเอ๋มาค่อนข้างที่จะนานมาก
ค่ะ ในเรื่องของการบริการอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นไงบ้างคะ
อ่าถือว่าดีมากเลยครับ
ค่ะ วันนี้ก็ได้มาอุดหนุนอีกหนึ่งธุรกิจของคุณเอ๋นะคะ อยากให้พี่น้องชาวจันทบุรีนะคะ เข้ามาใช้บริการที่เราเยอะๆนะคะ ของเราอยู่ที่เซ็นทรัลจันทบุรีนะคะ อยู่ที่ชั้น1เปิดตั้งแต่วันที่ 29วันที่ 23 ถึงวันที่ 29 นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจ จองในงานนะคะ เรามีโปรโมชั่นดีๆ พิเศษให้ด้วยนะคะ ลองทักกันเข้ามาเยอะๆ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณอาร์ตมากนะคะ ขอบพระคุณค่ะ